ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องในดูแดงนะครับ วันนี้เราจะมาบอกว่าคนนี้ นี่นะคะ คนนี้ให้จอยผมเข้ามานะครับ จอยผมเข้ามาเลยนะครับ จากคลิปเมื่อวานที่ผมได้ทำแจกสัตว์ไปนะครับ อ่ะตอนนี้ให้จอยผมเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชม คนนี้นะครับ คนที่ชื่อว่า I want Saber V2 นะครับ จอยผมเข้ามาเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ก็แค่มาบอกว่าให้คนนี้เขาจอยมาเฉยๆนะครับท่านผู้ชม เพราะเขาเป็นคนส่งชื่อคนแรกมานั่นเอง โอเค โอเค งั้นก็ปิดคลิปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย